ข้อความจากคนรักเก่า สวัสดีค่ะ หมอออมเองนะ คลิปนี้นะคะ หมอออมก็จะมาทำนายสั้นๆ ไม่ยาวมากให้ทุกๆคนเลยที่หยุดดูคลิปนี้นะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคลิปนี้ใช่ของคุณไหม เรามาเช็คพลังงานหลักของคุณกับเขากันดีกว่านะคะ พลังงานหลักของคุณนะคะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือตัวคุณเองนะคะ เป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม หรือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ พลังงานหลักของคุณบ่งบอกว่าคุณเป็นคนดื้อหัวแข็งเหมือนกันนะ มีทิฐิเหมือนกันด้วยนะคะ ชอบเอาชนะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ อาจจะเป็นข้อดีด้วยนะ เป็นดาบสองคมนั่นแหละเนาะ ก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆก็ได้นะคะ แต่ดูจากพลังงานหลักออมว่าตัวคุณเองน่าจะเป็นฝ่ายตีตัวออกห่างเขาเนาะ จากไพ่นะ เป็นฝ่ายตีตัวออกห่างเขา แต่มันเป็นการตีตัวออกห่างที่คุณยังรอดูอยู่นะ เหมือนกับยังรอดูเชิง ยังรอดูสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ เนี่ยตีตัวออกห่างมีการเอาชนะกัน แล้วก็รอดูเชิง รอดูสถานการณ์นะคะ ส่วนพลังงานหลักของเขานะ เขาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือตัวเขาเองนะคะ เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ พลังงานหลักของเขาบ่งบอกว่าเขาดูนิสัยเหมือนเด็กก็ได้นะ ขี้เล่นนะคะ แล้วเอาไม่แน่ใจว่าเขาดูเป็นคนแบบทีเล่นทีจริงไหม หมาหยอกไก่หรือเปล่านะคะ ที่ทำให้ต้องทะเลาะกับคุณ เขาอาจจะเป็นฝ่ายพูดคุยหรืออยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วทำให้คุณสับสนว้าวุ่นใจ หรือทะเลาะกับคุณด้วยด้วยการพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างของเขาก็ได้นะคะ หรือตัวเขาเองนั้นกำลังอยู่ในระหว่างการไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เป็นคนใหม่ๆ เป็นการงานการเรียนอะไรก็ได้ไปยุ่งวุ่นวายอยู่กับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆของเขานะคะ หรือตัวเขาเองเนี่ยไปมีคนอื่นอ่าแล้วทำให้ทะเลาะกับคุณนะคะ พลังงานหลักของเขานะ เนี่ยไปมีไปมีเด็กเด็กไม้เท้าเนี่ย แล้วก็เลยต้องทะเลาะกับคุณนะ คุณก็เลยเหมือนตีตัวออกห่างเอาชนะเขาก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานหลักของเขานะ แล้วลองเช็คดูซิว่าพลังงานหลักของคุณกับเขาเนี่ยตรงไหม ถ้ามันตรงสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณหรือเขาก็ตามนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไปต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดครึ่งครึ่งกลางๆเอ่อไม่ค่อยแม่นอ่าจะดูต่อก็ได้นะคะ หรือว่าจะปิดคลิปก็ได้นะคะ ฟังเพลินๆไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานหลัก ทีนี้เรามาดูหน่อยซิว่า แล้วเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ ข้อความจากคนรักเก่า เขาบอกว่าเขาไม่ว่างค่ะ เขาไม่ว่าง อย่างที่บอกไง อยู่ในระหว่างการเรียนรู้คนใหม่ๆ อยู่ในระหว่างการเอ่อไปเรียนรู้เรื่องงานเรื่องเรียนอะไรใหม่ๆ ก็ได้ยุ่งวุ่นวายอ่ะ เออ กับการเริ่มต้นใหม่การเรียนรู้อะไรใหม่ๆบางอย่าง หรือความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาได้ เออ ให้อภัยที่อะไร ให้อภัยที่เขาเคยทำตัวอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องทะเลาะกันกับคุณนะคะ หรือให้อภัยที่เขาอาจจะเคยหมาหยอกไก่ที่เล่นทีจริงนะคะ แล้วทำให้คุณแบบ ไม่ชอบใจก็ได้ไงเออแต่เขาก็หวังอะหวังว่าวันหนึ่งคุณจะให้อภัยเขานะคะแล้วเขาก็บอกว่าหวังเออเขาบอกว่าบางครั้งเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดถึงคุณด้วยนะเออตาแตกมาตื่นเช้ามาไก่ขันเอ็กเอ็กเอ็กโอ๊ยคิดถึงคนที่ดูคลิปนี้จังเลยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขา want you I want you หมายความว่าไงหมายความว่า เขาอาจจะยังมีมี passion กับคุณก็ได้นะเช่นสับสนใจอะมันยังอยากคุยอะเออมันยังอยากได้เรื่องสิบแปดบวก บ้างอยู่อย่างนี้ก็ได้ไง I want you ก็คือเขายังต้องการคุณนะคะในความรู้สึกของเขาแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปจากคุณเมื่อเห็นคุณกับใครบางคนออมก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นการเข้าใจผิดก็ได้หรือเขาไปรู้ไปเห็นจริงๆว่าเอ๊ะคุณมีคนอื่นๆอยู่แล้วคุณมีใครบางคนอยู่เขาก็เลยบอกว่าเออเขาไปจากคุณเพราะว่าเห็นคุณกับใครบางคนนะคะแล้วใต้สำรับที่ขึ้นมาเขาบอกว่ามันเป็นความผิดของเขาเองแหละแต่เขาโทษคุณอะแสดงว่าจริงๆเขาอาจจะรู้ตัวว่าเขาผิดอะไรบางอย่างแต่เขาโทษคุณไว้ก่อนเนี่ยเพราะฉันเห็นคนที่ดูคลิปเนี้ยมีคนอื่นหรือเห็นคุณกับใครบางคนฉันเลยคิดว่าเธอคงมีคนอื่นไปแล้วล่ะเออฉันไปดีกว่าฉันเผ่นดีกว่าคุณแบบมีคนอื่นอยู่แน่ๆเลยอ่าอะไรเงี้ยมีกิ๊กมีคนคุยใหม่ฉันไปดีกว่าแบบนี้ก็ได้ไงนะเพราะนั้นเป็นไปได้เหมือนกันไหมว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้มีใครก็ได้เนาะถ้าคุณไม่ได้มีใครเขาเขาก็เลยบอกว่าเออจริงๆมันเป็นความผิดของเขาเองนะ แต่เขาแอบโทษคุณอยู่อะ